สุดการรอคอยนะคะ คืนนี้ค่ะเราก็จะได้ชมพิภพหิมพานต์ผจญภัยไปด้วยกันนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะวันนี้เราก็ได้เชิญนักแสดงนะคะ มาร่วมพูดคุยกันถึงเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังกันนะคะ สวัสดีค่ะหลุยแยม
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
แล้วก็เดี่ยวนะ
สวัสดี
ครับ
ค
ครับสวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดี
ะ
บผมสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ
นี่ออกมาจากป่าหิมพานต์กันเลยนะคะ
ใช่
ใช่ครับผม
ค่ะ
หลุดออกมาได้แล้วครับ
นอกจากแยม
นี่เขาทรงนี้เลยนะครับ อันเนี้ยนี่คือกางเกงที่แสดงเลย
นี่คือชุดใน
ใช่ไม่อันไหน
แล้วทำไมพี่เดี่ยวไม่ใส่
เออ
ชุดที่อยู่ในละครมาล่ะคะ
ผมว่าของพี่เดี่ยวไม่เท่าไหร่หรอกครับ
ค่ะ
ค่ะ
ของคนที่นั่งข้างๆผมดีกว่าครับ
ทำไมคะแยมทำไมคะ
เป็นยังไงคะ
ถูกไหม
คือไม่ได้อ่านไลน์กรุ๊ปอะค่ะ
ค่ะ
ว่าเขาต้องใส่เสื้อนี้กัน
อ๋อ
ไม่รู้เรื่อง
อ๋อ นึกว่าเราเป็นผู้หญิงไงต้องการความแตกต่างสองคนนี้เป็นองครักษ์
ต้องสวย
อ่า
ของเราถูกไหมนะคะกระแสก่อนเลยนะคะ หลังจากที่มี teaser ออกไปเนี่ยหลายคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าแบบมันตื่นเต้นกับ CG คือเรื่องนี้ต้องพูดเลยว่า
รอคอยอ่ะ
CG เนี่ยคนจะสะดุดตามาก
ครับผมใช่ครับคือตัว
นะคะ
main หลักๆของเราคือเกี่ยวกับเรื่อง CG ภาพสวย แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องวรรณคดีของป่าหิมพานต์ที่หลายๆ
ค่ะ ค่ะ
คนก็เคยได้ยินกันมานะครับแต่ว่ายังไม่เคยเห็นในรูปลักษณ์ของละคร
อ่า
ค่ะ
หรือว่าเป็นตัวเป็นที่ขยับตัวได้ เ
อ่
อืม
พราะฉะนั้นเราก็ถ่ายทอดออกมาในเชิงของว่าความจริงแล้วละครเรื่องนี้ใช้เวลาทั้งหมด
า
5 ปีตั้งแต่การคิดของผู้จัด
ค่ะ
โปรเจกต์
พี่แป๊บกับทาง
อืม
Fat Cat เขาเนี่ยมานั่งคุยกัน 5 ปีที่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ถ่ายทำ1 ปี
CG เพิ่งถ่ายทำเรียบร้อย แล้วก็ได้ทำ CG เรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดเนี้ย5 ปีครับ
ใช่
อืมส่วนเราแสดงเองเนี่ยแค่เดือนเดียว
คือถ่ายทำ 1 ปี
อะไรนะฮะ
<laughs>
on air แค่เดือนนิดๆครับ
แล้วแสดงล่ะคะ
ครับโอ้แสดงปีประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งค่ะประมาณ
ปีหนึ่ง
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ถ่ายทำเนาะ
ตัดต่ออีกปีหนึ่ง
ใช่ครับ
ทีนี้พอมันต้องดีไซน์นะเพราะป่าหิมพานต์มันเหมือนกับว่าต้องจินตนาการน่ะ
อยู่ใน
โ
ว่าสัตว์แบบ
จินตนาการเนาะเป็นคำบอก
ห
นี้
คือ
เล่า
เป็นแบบไหนยังไง
จินตนาการสูงมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วเหมือนคนติงตองไปเลย
ทีนี้เวลาอ่านบทหรือว่าแบบเวิร์กช็อปกันยังไง
คือ ความจริงเวลาเราเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็เวิร์กช็อปในตัว character ของเราว่าเราอยากที่จะให้ตัว
ค่ะ
character ของเราเนี่ยออกมาประมาณไหน เราประจนภัยประมาณไหนอะไรยังไงอันนั้นคือเป็นการบ้านของเราแล้วก็ผู้กำกับที่เราจะสามารถ
ค่ะ ค่ะ
work กันได้อยู่แล้วครับ
อืม
แต่ว่าในการจินตนาการในตัวสัตว์ประหลาดที่เราจะไปเจอไปประจนภัยและเจอเนี่ยก็ต้องมี
ค่ะ
ทีมของ Fat Cat ที่จะอยู่หน้าเซตอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
อ๋อ
คู่กับ ทีมงานที่เป็น ผู้จัดไปด้วย เพราะฉะนั้นเขาจะช่วยกันว่าแบบโอเคมีสเก็ตให้หน้าตา
ค่ะ
ค่ะหน้าตาเป็นประมาณนี้
นี่จะเป็นแบบนี้นะพฤติกรรมของเขาจะเป็นแบบนี้วิธีการขยับความสูงว่าอะไรอย่างนี้สีเสือเนี่ยเราก็จะมีอยู่ในสมองของเราอยู่แล้วคราวนี้นักแสดงทุกคนเราต้องจูนกันครับว่า
ความสูงประมาณนี้ ค่ะ อืม
เออ
ตัวเดียวกันนะ
ความสูงประมาณนี้เหมือนกันนะ
คือที่เรามองกันเนี่ยคือตัวเดียวกันนะอยู่ในจุดเดียวกันนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี mark จุดอยู่ตลอดเวลาว่า ยอดกิ่งไม้ตรงนู้นนะเขาจะอยู่ประมาณตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเล่นให้มันพร้อมเพรียงกันในสิ่งที่ยากที่สุดผมว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ครับ
อ่า
ค่ะค่ะ ตัวหลุยเองเนี่ยคือรับบทเป็นพราน
พรานกิจใช่ครับผมและก็ฮีรันด้วยครับคือเล่นเป็น2ตัวครับปัจจุบันเป็นพรานกิจครับแล้วก็ฮีรันนี่ก็คือ
กฤษ ค่ะ
เข้าไปในมิติ
เป็นตัวใช่อยู่ที่พิภพหิมพานต์ใช่ครับ
หิมพานต์อ๋ออยู่ที่ในป่าหิมพานต์
ใช่ครับ
เขามีเผ่าพันธุ์ด้วยนี่ใช่ไหมคะ
อ๋อ
มีครับมีครับแต่ว่าผมเป็นความจริงแล้วผมเป็นให้คุณเดี่ยวเล่าดีกว่า
ครับ เป็น มือขวาคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าในเรื่องนี้จะมีสองภพนะฮะแล้วก็จะเป็นอดีตกับปัจจุบันด้วยนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับทั้งสามคนเนี่ยเคยเกิดในภพหิมพานต์
อ๋
อืม
พร้อมกันแล้วมีเรื่องราวเกิด
อ
อืม
ขึ้นจนทั้งสองคนเนี้ยตายแล้วไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์ แต่
อ๋อ
อ๋อ
ผมเนี่ยด้วยความแค้นไม่ยอมไปเกิด
อ๋อ
นี่เนี่ยมันก็เลยมีเรื่องราวมาซึ่งในอดีตเนี่ยเป็น
อืม
แม่ทัพมือขวาของผมซึ่งผมรักดุจน้องชาย
ค่ะ
อืม
อ๋อ
และนี่ก็เป็นมเหสีของผมเองนะซึ่งรักดุจชีวิตเหมือนกัน
อ๋อ
นี่
ค่ะ
นี่
สวยมาก
เออ
สวยมาก
คือเรื่องราวมันค่อนข้างซับซ้อนมีหลายภพต้องมาทำการอ่านบทรีทรูกันยังไงคะในตอน
ครับ
โอ้ย
แรก
ก็มีการรีทรูกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ตอนแรก
ตอนแรกและหลังจากนั้นไม่
คือ
<laughs> ไม่มีนะ
มีแล้ว
เออเนี่ย
อ๋อคือ get แล้วไง
คืออย่าง
ต้องมาแบบว่ามี
get แล้วไงเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วไง
ประชุมพูดคุยกับผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยยังไง
มี
ใช่ครับ
บ้างคะ
คืออย่างหลุยส์กับแยมก็น่าจะยากกว่าเพราะว่าเขาต้องเล่นเป็นสองภพเลยอ่ะ
ก็เป็น
อืม
ใช่
ซึ่งจะมีจำเกิดในมนุษย์แต่ว่าจำอดีตได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยคู่นี้ก็จะเยอะ
จะงงๆนิดนึงเพราะเราจะมีการแบบว่าอยู่ในที่เดียวกันเหมือนเช่นตัวมนุษย์เข้าไปกระโดดเข้าไปใน
ครับ
โลกหิมพานต์แต่เป็นการมองภาพเฉยๆมันจะก็จะงงๆหน่อย
พบหิมพานต์
คือความจริงแล้วมันก็มีในการร่วมฉากของตัวแสดงกันเองก็มีที่ผมเข้าไปแล้วไป
อ๋อ
ใช่
เจอฮีรันก็คือตัวผมเองใช่ครับมันก็เลยต้องเล่นซ้อนแล้วก็ต้องเล่นให้มันเข้ากันให้ได้ครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง
เหมือนแฝดอะไรอย่างนี้ โอ้โห
วิธีการถ่ายภาพด้วยเขาจะถ่ายภาพกว้างภาพกลางภาพแคบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ประมาณ 6-7 เทคต่อ1ซีน
โอ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นให้เหมือนเดิมทุกครั้ง
้ อืม
อืม
แล้วก็ต้องมี
แล้วเราต้องจำด้วยว่าเราเล่นอย่างนี้ไปเราขยับมือตรงไหนขยับ
เออ
อืม
ร่างกายยังไงเราก็ต้องเล่นให้เหมือนเดิม
ค่ะแล้วในหิมพานต์เนี่ยนะคะเห็นบอกว่ามีอยู่กี่เผ่านะคะ
ครับ อุ้ย
สามหลายมี
เยอะเยอะเยอะ
เยอะ
เยอะมาก
มากแต่ว่า
เยอะมากครับ
ถ้าจะหลักๆอะที่เล่นกันเยอะๆก็จะมีอย่างผมเนี่ยคืออยู่ในเผ่าพันธุ์นรสิงห์
อ่า
นะฮะก็จะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอำนาจมีพลังอำนาจก็จะ
อ๋อ
ค่ะ
ควบคุมดูแลหิมพานต์แล้วก็จะมีเป็นต่อมาก็จะเป็น
อ่า
กินรีกินรีก็
กินรี
นาง
คน
จะเป็นเผ่า
กินนารีที่เราเคยได้ยินกัน
พัน นารีผลอะไรแบบนี้ฮะก็จะมี
อ๋อ
อ๋อมีนารีผลด้วยเหรอ
เยอะเยอะมากมาย
มีนารี
นี่
คะ
ผล
ครับนารี
มี
ด้วยครับ
ผล
ค่ะ
อืมคือนึกภาพนารีผลว่าต้องเป็นแบบว่าผลไม้ที่แบบว่าเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าอยากให้ดูตอนเขียน CG ออกมามันมีความเป็นทันสมัยด้วยมันมีความเป็นเหมือนไซไฟอยู่ใน
มันเหมือนมากอ่ะ
อ๋อค่ะ
นั้นนะฮะ สวยครับสวยมาก
ค่ะแล้วคืนแรกสามตอนแรกนี้เลยเนี่ยนะคะเราจะตื่นเต้นผจญภัยเห็นอะไรบ้างคะ
คือตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นการปูเรื่องก่อน
โอ้โห
อ่า
ว่าทำไมเราถึงอยากจะเข้าป่าหิมพานต์
ครับ
เออ
ก็เพราะหนูเนี่ยอยากได้อุลกมณีหนูก็จะรวบรวมทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเริ่มแบบ พยายามขึ้นเครื่องบินนู่นนี่แล้วก็นั่นแหละก็จะเริ่มเข้าไปในป่าแต่ยังไม่ถึงป่าหิมพานต์นะ
เออ ค่ะเออเรา
<laughs> ยังต้องเข้าไป
อ๋อ
สงสัยมากว่า
อีก
ในยุคปัจจุบันเราจะเข้าไปในป่าหิมพานต์ได้ยังไงก็
เออ
ใช่
จะเขียนเรื่องยังไงเนาะ
ก็จะมีวิธีครับมีกระแสแม่เหล็กแล้วก็มี
ครับ
อืม
วิธีจับได้ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ขั้วไหนของโลกที่เราจะเข้าไปได้
อ๋อ อ๋
อื
เนี่ยแหละ
อ
ม
ครับเหตุที่นางเอกเนี่ยต้องตามหาพรานกฤษคือหลุยเนี่ยเพราะเขาเป็นคนเดียวที่เคยเห็น
ค่ะ
อ่า
พ่อเขาเคยเห็นอะไรเงี้ยแต่ตระกูลเขาเป็นตระกูลเดียวที่
ใช่แต่เขาไม่เชื่อ
ที่รอดกลับออกมาได้ด้วย
ทำได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
ถ้าอย่างนั้นก็เรียกว่าอยู่กันในป่าตลอดสิคะ
ชุดเดียวค่ะ
location
มีชุดเดียวค่ะ
คือ ในสิ่งที่ผมชอบเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
ผมใส่ costume ชุดเดียวเลยครับ
สบายมาก
คือในกริดเนี่ยใส่ชุดเดียวตลอดยาวทั้งเรื่องครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยน
ไม่ต้องเปลี่ยนครับคือเวลาเราเปลี่ยนซีนเนี่ยเราไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับผม
แต่ซักนะ
เออ
อืม
แต่ว่าเราซักนะครับหลังจากที่เราแสดงไปแต่ละวันนี้เราเอาไปซักนะครับทางทีมงานเขาเอาไปซัก
อ่า ค่ะ
โอ
ครับ
พูด้ถึงเสื้อผ้าต้องไปทางพี่หลุยทางพี่เดี่ยวเลย
ใช่ใช่
ครับ
เสื้อผ้าก็น้อย
น้อยที่สุดครับ
ไม่มีค่ะเขาไม่มี
ชิ้น
น้อยชิ้นมากครับครับ
เสื้อผ้า
ไม่ใส่เลยเหรอคะ
ใส่ใส่
ไม่ใส่
อ๋อใส่
ครับใส่บ้าง มันเป็นสไตล์
ค่ะ
อ่า
นะสไตล์ของเจ้าป่าหิมพานต์นะฮะ
อืม
อ๋อ
ในยุคตอนนั้นว่าเป็นยังไงแต่ว่ามันก็จะมีเรื่อยๆครับมันจะมีพัฒนาไปเรื่อยๆ
อ๋อ นี่ อย่างเงี้ย
เออ
นี่มีอันนี้
ว้า
อ๋ออันนี้เหมือนไม่ใส่อะไรเลยอะค่ะ
โอ้โหอันนี้ตอน ใส่ครับอันนี้ตอนอาบ
ครับละครของเราจะเป็น comedy adventure และเรท
นี่ตอนอาบน้ำ
R นิดๆครับ
เออ
ขอบคุณพี่เดี่ยวที่เพิ่มหัวข้อมาอีกนิดนึงครับ
ไม่ ขอบคุณครับผม
เออ
แต่
ครับ
เด็กก็ดูได้เด็กดูได้เด็ก
ว่าจริงๆอันนี้เห็นแล้วมัน
ดูได้
ดูได้
จริงๆช็อต
ไหมฮะ
เด็กดูได้ค่ะ
นี้มันโรแมนติกนะ ช็อตนี้มันเห็นอย่างเงี้ยมันเป็นโรแมนติกใช่เป็นช็อตที่แบบเจอกันครั้งแรก
อืมเราสองคนใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อกินนารีเองก็สวยนะคะมีกินนารีพี่สาว
สวยครับสวยครับสวยมากครับครับ
เออ คุณนุ่นรณิดานะคะ
อ๋อกินนารีนี่ มีกี่คนคะกินนารี
สามคนค่ะเป็นพี่น้องมีแยมพี่นุ่น
สามคนใครบ้างคะ
แล้วก็พี่เบสค่ะ
เอ๊ะทำไมพี่นุ่นมาทางนี้คะ
อะไรนะ
จ๋า
ทำไมพี่นุ่นมาทางนี้คะ
พี่นุ่น
อึ้งไปชั่วขณะเลยเหรอคะ
อ๋อไม่คือ
เขาพูด
ด้วยตัว character ด้วยแล้วก็หน้าเขาคุณแป๊บเขาก็บอกว่าอยากที่จะให้คุณนุ่นเขามาเล่น
ค่ะ
อ่
ด้วยนะครับผม
อ๋อ
าเมื่อกี้
แล้วผมขายพี่แป๊บแบบเป็นแพ็คด้วยครับแพ็คคู่ครับ
เป็นงานครอบครัว
ครับเป็นงานครอบครัวครับมันเป็นอะไรที่เราต้องทำแหละครับ
เออ
ครับ
อืมนะ
แต่ดวงใจมนตรานี่ไม่มีคุณหลุยนะคะ มีแต่กาหลาคนเดียว
อันนั้นผมโดนทิ้งครับโดนทิ้งครับ
อ่ะ
เออ
นี่ค้างนุ่นให้ดูเลยนะมี
นี
อ้าว
สะบัดปีก
่โอ้
นะ
สยาย
สวยสวย
มี
ปีกนะ
มาก
เพราะมีกินนารีต้องมีปีกนะโอ้
เออ อ่าอ่ะมีกิจกรรมให้ร่วมด้วยสำหรับพิภพหิมพานต์ไม่
ใช่ค่ะ อืม
ครับ
ได้แจกธรรมดา
ครับ
ค่ะ
แจกเพชร
โอ้
เป็น
ต้องทำยังไงบ้าง
แน่นอนของมี
จี้เพชร 5
คะ
ค่า
รางวัลพร้อมเงินสดโอ้โห
คือ
โอ้
ความจริงเราอยากจะแจกมักกะลีผลนะครับหรือว่า อุลกอมณีอะไรอย่าง
อุ้ยแล้วก็มาดี
อ่าอ่าอ่า
เงี้ยฮะแต่ว่าเราไม่ได้เอากลับมาด้วยครับก็เลยต้อง
อ๋อ
ครับผมเป็นเพชรดีกว่านะฮะ
เป็นเพชรแทนใช่ครับ
เออ
ซึ่งมี
ค่ะ
เพชรจับต้องได้มากกว่าเนาะ
มูลค่า
ครับผมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่าทำยังไงคะ
กิจกรรมก็คือ
ครับ
ให้ทำเซลฟี่
กิจกรรมอันนี้ มันจะสนุกสนานนิดนึงครับดูละครอยู่เนี่ย
อ่ะ
อืม
สักพักหนึ่งจะมี
มุม
สัตว์ประหลาด
ใช่เราต้องคอยดู
โผล่ขึ้นมา ตามมุมซึ่งไม่ใช่อยู่ในเรื่องนะครับเขาโผล่ขึ้นมาเองโผล่ขึ้นมาอาจจะแบบแลบลิ้น
สัตว์หิมพานต์ อ๋อ
อย่างนี้
อ๋อ
แล้วให้รีบถ่าย
แล้วเขาต้อง ให้รีบถ่ายเซลฟี่ด้วยนะครับห้ามถ่ายธรรมดาถ่ายเซลฟี่กับตัวเองให้ทัน
อืม
นี่จุดเริ่มต้นเลยครับ
แล้วเขาจะได้ดูละครเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะมัวแต่
ดู
ได้ก็ดูอยู่ก็
ดูด้วย
คว้าโทรศัพท์
you know
เขาจะ
ไว้ที่มือตลอด
จะทัน
มีจังหวะ
เวลา
ไหมอ่ะ
ที่ขึ้นมาพอดี
คือแบบต้อง ตลอดมาเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบ
แล้วก็ต้องระบุ
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ชื่อของสัตว์หิมพานต์ให้ได้ด้วยนะแล้วก็
เออ
ใช่
เหตุผลด้วยว่าถ้าคุณได้ไปผจญภัยในป่าหิมพานต์
อ่ะ
คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
นะ
เออ
น่าสนใจแล้วก็ติดแฮชแท็กชิงเพชรหิมพานต์แล้วก็เปิดเป็นสาธารณะนะคะ
อืม
ครับ
ค่ะ
จี้เพชร5รางวัลพร้อมเงินสด
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยค่ะจนถึง14มีนาคมนะคะแล้วก็ประกาศผลระหว่างวันที่19ถึง21มีนาคมค่ะก็ติดตามกิจกรรมกันได้เล่นกันได้ยาวๆเลยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากสนุกกับละครแล้วนะคะก็สนุกกับกิจกรรมด้วยนะคะ
ครับผม
เรตติ้งปังปังปังนะค
ขอบคุณมากๆค
ไปถึงป่า
ะ
รับโอ้
หิมพานต์เลยนะคะ
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากครับ